นอไอได้ถอโถยอยา ให้โถยา ลอลาขอขากอเอเก ลาขาเก ทอเทเราดูสอยสิเทดูสิ ปออิปิตออุตุลาลาปิตุลา งองาดำดำดออีดีงาดำดี มออีมี สออุสุรอรามีสุรา ชาลีมีแกะแพะวัว และลาตัวโต สุดาจะไปอำเภอ ไปทำธุระแวะไปหาชาลี ไปดูแกะเสียเวลาไปเยอะ สุดาเจอปิติ และมานี ถือมะละกอ มะไฟ มะระ และมะเขือ มาปิติจะ เอาไปให้ตาสิ ในนา ในนามี รูปูอีกา ตัวโต สีดำ มาดูปูนา บิดาพาสุดากับชาลีไปทะเล ในทะเลมีเกาะภูเขาไฟ บิดาเอาเรือ ใบลำโต ไปเกาะบิดา เจอเรือสำเภา เรือสำเภามีกะลาสีเรือ เรือ ในเกาะ ภูเขาไฟ มีปูทะเล ตัวโต และมีงูทะเล สีดำ บิดาตีงูดำ แกเอาดีงูมาทำยา Goodbye.